สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงค่ะ คลิปนี้เรามาดูแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 นะคะคลิปนี้เรามาดูนะคะ จะเป็นเด่นนะคะ เด่นบนล่างตัวนี้จะเป็น 3 สูตรนะคะ ที่แอดได้นำมาให้พิจารณานะคะ 3 สูตรนี้นะคะ เดินมายาวแล้วนะคะ เดินมายาวนะคะสูตรแรกเลยนะคะ สูตรแรกเราจะใช้หลัก 10 บนนะคะ 10 บน บวกกัน 2 ครั้งบวก 5 คงที่นะคะ สูตรนี้คำนวณได้ 7 กับ 9 นะคะ 7 9 ผลรางวัลออก 9252 เข้าไปที่ 9 เราจะดูสูตรที่ 1 ก่อนนะคะ เราดูสูตรที่ 1 ก่อน งวดต่อมาคำนวณได้ 5 กับ 7 นะคะ เข้ามาที่ 5 นะคะ ตัวนี้เข้า 5 งวดต่อมาคำนวณได้ 6 9 5 8 ได้ 9 นะคะ เข้า 9 รอบต่อมานี่ก็ 2774 นะคะ เข้าไปที่เลข 7 นะคะ เข้าที่เลข 7สูตรนี้แอดทำมานานแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ลงให้สักทีนะคะ ไม่ได้ลงงวดต่อมาคำนวณได้ 9506 นะคะ เข้าเลข 9 สมุดเล่มนี้อาจจะไม่สวยนะคะ อาจจะไม่สวยหรูเพราะว่าคำนวณเองแล้วก็นำไปจับให้นะคะ ในบ้านฟ้านะคะงวดต่อมาคำนวณได้ 5 กับ 7 นะคะ เข้ามาที่5เนาะ8654 เข้า 5 งวดต่อมา 1739 เข้ามาที่ 7 งวดต่อมา 3946เลข 3 งวดต่อมา 7318 นะคะ เข้ามาที่ 3 งวดต่อมา 9456 9456 เข้ามาที่ 9 นะคะงวดต่อมาคำนวณเลข 5 กับ 7 9152 เข้ามาเข้าที่เลข 5 นะคะงวดที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์นะคะคำนวณได้ 5 กับ 7 ผลรางวัลออก 3509 เข้าเลข 5 นะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่ 2 ค่ะสูตรที่ 2เดี๋ยวท้ายคลิปเราค่อยมาดูวิธีการคำนวณนะคะคำนวณได้ 3 5 9 2 5 5 2สูตร 1 ไม่ชนเราก็จะนำมาเป็นจับมาเป็นคู่โตดกันนะคะ เข้า 5 งวดต่อมาคำนวณได้ 1 กับ 3 ได้1เข้ามาที่1งวดต่อมา68ผลรางวัล6958นะ6958เข้าไปที่8งวดต่อมา2774ตัวนี้จะชนนะคะตัวนี้แอดทำเป็นตัวชนนะคะทำเป็นตัวชนให้ เราจะใช้ตัวเด่นตัวเดียวรูดนะคะ สูตรที่2เนี่ยค่ะสูตรที่2เราคำนวณได้7กับ9ผลรางวัลออก9506เข้า9นะคะตัวนี้ชนกับสูตรที่1ได้9งวดต่อมาคำนวณได้5กับ7ก็ชนทั้ง2สูตรนะคะผลรางวัลออก8654เข้า5งวดต่อมาคำนวณได้3กับ5จริงๆชนกันที่5นะคะชนกัน5แต่ทีนี้1739มาอย่างละ ตัวนะคะสูตรละตัว3กับ5ตัวนี้มา5มา3นะคะตัวชนไม่มานะคะ งวดต่อมาคำนวณได้4กับ6มาทั้ง2ตัว4แล้วก็6นะคะ งวดต่อมาคำนวณได้3กับ5ชน3กับ5ตัวนี้ตัวชนมา นะคะ ทีนี้งวดต่อมาคำนวณได้9กับ1ชน9มานะคะ9 4 5 6ตัวชนไม่ใช่ว่าจะมาเสมอไปนะคะ ทีนี้ ต่อมาก็ คำนวณได้5กับ7 5กับ7ก็ชนกันกับสูตรที่1นะคะตัวนี้ชนกับสูตรที่1 5กับ7 9 1 5 2มา5งวดของวันศุกร์นะคะสูตรที่2คำนวณได้1กับ3นะคะผลรางวัลออก3 5 0 9สองสูตรนี้ไม่ชนกันเราจะจับมัดเป็นคู่โต๊ดนะคะ มาดูสูตรที่3กันนะคะสูตรที่3เราคำนวณได้1 2นะคะ เข้าไปที่ เลข2นะคะ9 2 5 2มาบนล่างเลย2งวดต่อมาคำนวณได้0กับ1นะคะ0กับ1ก็4 4 1 5เข้า1งวดต่อมา คำนวณได้8กับ9ผลรางวัลออก6 9 5 8เข้าไปที่8นะคะ งวดต่อมาคำนวณได้3และ4นะคะมา4 2 2 7 7 4นะคะ งวดต่อมาคำนวณได้5กับ6มาทั้ง2ตัวนะคะ9 5 0 6มาทั้ง2ตัวนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้4และ5 8 6 5 4มา2ตัวนะคะมา2ตัว งวดต่อมาคำนวณได้1และ2ผลรางวัลออก1 7 3 9 1มานะคะตัวนี้1มางวดต่อมาคำนวณได้9และ0ผลรางวัลออก3 9 4 6เข้าที่9นะคะ ทีนี้งวดต่อมาคำนวณได้8และ9 7 3 1 8นะคะเข้าไปที่8งวดต่อมาคำนวณ4กับ5 9 4 5 6มาทั้ง2ตัวนะคะมาทั้ง2ตัว4และ5งวดต่อมา9 1 5 2เข้า5นะคะเข้า5งวดที่ผ่านมาคำนวณได้0กับ1ผลรางวัลออก3509เข้าไปที่0ทีนี้เรามาดูของวันจันทร์กันนะคะของวันจันทร์เนาะ แอดจะ คำนวณให้ดูนะสูตรที่1เรามาดูสูตรที่1กันนะคะ สูตรที่1ผลรางวัลของวันศุกร์ ออก3509 3509เนาะเราจะใช้ หลัก10บน2ครั้งนะคะ0บวกกันเท่าไหร่กี่ครั้งก็ได้0นะคะ บวกกับ5คงที่บวก5คงที่นะคะบวก5คงที่ ก็จะเป็น สูตรที่1ก็ได้5 5แล้วก็เราจะบวกไปอีก2แต้มนะคะก็จะเป็น5 7 5บวก2เป็น7นะคะสูตรที่1คำนวณได้5กับ7มาดูสูตรที่2ที่คำนวณได้8กับ0นะคะ สูตรที่2มาดูสูตรที่2 3509เราจะใช้ หลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวก9คงที่นะคะ ก็จะเป็น3บวก9เป็น12 12บวก9เป็น21อ๋อ เรามาดูกันใหม่ สูตรที่2ตัวนี้จะเป็นสูตรที่3นะคะตัวนี้สูตรที่3ตัวนี้จะเป็นสูตรที่3ที่คำนวณได้1กับ2นะคะที่คำนวณได้1กับ2ก็จะเป็น หลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยบนนะคะบวก ถ้าเรา9บวก3เป็น12 12บวก9เป็น21นะคะได้1นะคะก็จะเป็น1แล้วก็นับไปต่อไปนะคะก็จะเป็น1 2สูตรนี้จะเป็นสูตรที่3นะคะสูตรที่3ได้1กับ2ทีนี้เรามาดูสูตรนี้นะคะสูตรที่2นะคะ เราจะใช้ สูตรที่2 งวดที่ผ่านมา 3509 นะคะ เรามาดูสูตรที่ 2 กันนะคะ ที่คำนวณได้ 8 กับ 0 เนาะอ่ะที่คำนวณได้ 8 กับ 0เราจะใช้หลัก 10 บน 2 ครั้งนะคะ บวกกับหลักหน่วยบน 1 ครั้ง บวก 9 คงที่ ก็จะเป็น 0 บวกกันกี่ครั้งก็ได้ 0 นะคะ 9 บวก 9 เป็น 18 ใส่ 8 แล้วก็บวกไปอีก 2 แต้มนะคะ ก็เป็น 10 เนาะ 10 ได้ 0 นะคะอ่ะได้ 0 สูตรที่ 1 คำนวณได้ 5 7 นะคะ 5 กับ 7 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 8 กับ 0 สูตรที่ 3 คำนวณได้ 1 กับ 2 นะคะสำหรับงวดของวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 3 สูตรนะคะ 3 สูตร ไม่ชนกันเลยนะคะ ไม่ชนกันเลย เราจับมัดวินกันเลยนะคะ แล้วก็จะหาอีก 1 สูตรมาจะได้ครบ 4 ตัวนะคะอ่ะก็จะจับเป็น 5 8 1 นะคะ จับเป็น 3 ตัวเลย 5 8 2 5 0 1 5 0 2 นะคะต่อไปก็จะเป็น 7 7 8 1 7 8 2 7 0 1 7 0 2 นะคะ 702 ทั้งหมดจะเป็น 2 4 6 8 8 ชุดนะคะ 8 ชุด